ประมาณ10โลได้ ประมาณนี้นะครับ มันๆเลยนะครับ คุ้มแล้วบัตรละ100นะครับ นะ
ปลาน้อยก็บ่ค่อยมีนะ ปลากระป๋องเต็มอยู่
ของก็บ่มี
คือไผเนี่ย เห็นดินเว้ากันกันอยู่กี่
เตรียมมาพร้อมเนาะ
อ่ะสวัสดีครับ พี่น้อง FC ชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับหลายๆคนนะครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับมาหลายมื้อแล้วนะครับค่าธุรภารกิจ นะครับ มื้อนี้ มาชมมหกรรมลงปลานะครับหนองลานนาเกลือวาซานพี่น้อง อ่ะ บัตรละ100บาทนะครับ มาพี่น้อง มาลุ้นกันนะครับว่าไผสิหมาน บ่หมานนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับ ในมื้อนี้ นะครับ เอานั่นกำลังขี่ลงอีกนะครับ อาจจะสะท้อนแสงแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง นะครับ เอาอันนี้กำลังพายเรือลงไปนะครับจะไปงมแหคือจังได เฮามาลุ้นกันเลยนะครับจะเป็นจังได นะครับ นะโอเคครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าสิมีผู้หมานบ่หมานเฮามาลุ้นกันเลยนะครับ ในมื้อนี้นะครับ เบิ่งกระดุ้งไงนะครับ พี่น้องเห็นบ่พุ่น บ่คือเลยนะครับโอ้คืออยู่พี่น้อง กำลังสิตักนะครับ เห็นบ่พุ่นพี่น้อง โอ้มีแต่ปลาคาบของวาซานเป็นว่า นะครับเอาลงแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นกันนะครับ ว่าสิเป็นจังได นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งตุพามครับพุ่นน่ะ
ใช่งั้นเอาแต่
มาเบิ่งตุพาม เพิ่นสิหมานบ่หมานสิเป็นจังได นะครับ มาแต่เช้าจนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงน้ำไหล เห็นบ่ครับ
ปลาบ่หลายนั่นล่ะ
เอามาลุ้นซอยกันพี่น้องตุพามสิหมานบ่หมานสิเป็นจังได นะครับ สิได้แต่ของให้สิได้แต่กะละมังมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
ฟังเอาโลดหลานเจ้า
เอามาเบิ่งตุพามนะครับนางเบิ่งป่าบ่อนพี่น้องเอ้ยบ่มีปัญญาเอาไรน้ำลึก ถึงเราหนักพุ่งนะครับ โอ้พุ่นน่ะบ่อนอยู่ในแหเขาเจ้าดีเนาะพุ่นน่ะ โอ้ทางนั้นกำลังได้ ใส่ถุงเขียวพี่น้องเสือสมนะครับอยู่หม่องปลายมือผมเป็นบ่พี่น้อง นั่นครับ พุ่นน่ะ น่าจะเป็นปลานิลนะครับ มันหมานมาแล้วพี่น้อง นะครับ
กูด่ามึงดูไฟจวดจวด
โอเคเราจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง นะครับ พี่น้องเอ้ย ยกมาจน เขียนจะขึ้นเป็นกล้ามแล้วครับได้ตัวเดียว อ่ะ โอ้มัน ยกมาแต่เช้าเฮาอีถือตัวเดียว
ตัวใหญ่อยู่เพราะมันได้ก็ได้
ขอให้มันได้นะเนาะ ถ้ามันบ่ได้นี่ได้แต่ของ
เห็นว่าคนน่ะปลาขาวโดดอยู่คนน่ะยายลี
ได้แต่ของ เป่าเมื่อนี่เพิ่นก็อยากนั่นอยู่ดิ
เพราะว่าถ้าคนบ่ได้ปลามื้อนี้ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านปรับ
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง มองไม่เลย นะครับ แต่ม้อยมายกป่าไปใส่หัวเขาไปซุ่มหมูกินว่าท่านพี่น้อง อย่าไม่ได้ของอยู่ เบิ่งท่ายืนรถเพิ่นว่า นี่ครับ ผู้เพิ่นได้ของมาได้คลิปก่อนพี่น้องเห็นบ่นี่
ได้บูแล้ว
ฮะ โอ้ ครับ
อย่างให้เขาสวมไว้
เออเขาท่วมอยู่แต่ว่ามันออกแห
มาเบิ่งครับ มีผู้หมัน
ว่ามันขาดพุดพุดไว้
ปลาตัวนี้ประมาณจะ10 โลนะครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งพี่น้อง นะครับ นี่ครับเจ้าหนองนะประมาณ10 โลได้ ประมาณนี้นะครับมันหมานเลยนะครับคุ้มแล้วบัตรละ100นะครับ นะ
ตัวนี้ขายได้ โลไป2 โล
หมานนี่บ่ยายตุ้ย บ่หมานกับเมื่อบ้านตัว
บ่เมื่อเดียว ตัว
ใหญ่ปลาขาวก็ได้
เออปลาขาวตัวใหญ่ๆ
เอามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ มีผู้หมานบ่นะครับมาลุ้นกัน นะครับซอยกันนะครับให้กำลังใจ นะครับผู้หมานผู้บ่หมานคือว่าล่ะเอาไม่เฒ่าหมานบ่ไม่เฒ่า บ่หมานว่าซั่น ป่าบ่เลียนบ่ตึงเลยนะครับ มาเบิ่งไอ้หมวกแดงนะครับเป็นจังได นะครับ เบิ่งทางนี้คือสิบ่มีผู้ใดหมานดอกพี่น้องเลย มิดๆอยู่นะครับ มาเบิ่งมุมนี้กันพร้อม จะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มีผู้หมานบ่พี่น้อง อาจจะเป็นภาพมั่วๆเนี่ยนะเพราะว่ามันซูมนะครับพี่น้อง โอเคเขาจะมาลุ้นกันนะครับเอามาเบิ่งสะดุ้งใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มหกรรมลงปลา นะครับบัตรละ100บาท นะครับพี่น้อง เซียนเพิ่นก็ บ่มี ถอยนะครับสู้นะครับ โอเคครับเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง
พาบ่คือไป
<laughs>
หนักอยู่งงอยู่ยกไปยกมาดูดน้ำเด้อนี่
อืม
พาไปลุ้นเนี่ยพอกำนั้นนะครับ ว่าจิเป็นจังไดนะครับสิได้แต่ของหรือสิมีหยังเฮาไปลุ้นกันนะครับ
เอาไว้บ้านบ่เบิดดิยุ่งจะใครใส่นะเปิดฝาแล้ว
บู๊ย
เปิดฝาแล้วยุ่งใครใส่ดิ
พี่น้องเพิ่นได้บ่พี่น้องมาลุ้นนำกันนะครับ เพิ่นว่า อิหยังก็เพิ่นฝากมาว่าอิหยังก็บัตรละ100บ่ได้จักโตซั่นพี่น้องเลย ซื้อปลากระซังกินยังได้ 3-4 ตัวอยู่เพิ่นว่า นะครับ โอเคครับจังมาลุ้นกันอีกทีหนึงนะครับว่าไผสิได้ปลาบ่ได้ นะครับ
บ้านป่าบ่อน หมูเราคุมเราเมื่อ บ่พันเด็กเมื่อดิ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า นะครับสิแม่นหยังนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ มหกรรมลงปลานะครับม่วนๆนะครับ กะผู้หมานผู้บ่หมาน นะครับผู้ได้กับผู้บ่ได้นะครับ มาเบิ่ง